คนทักทายกันช่วงเช้าๆสายๆอากาศร้อนนิดนึงนะครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านยางบัวอีหมู่10นะครับตำบลเมืองบัวอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับวันนี้ชุมพลบุรีทันข่าวนะครับนำเรื่องราวดีๆของคนชุมชนบ้านยางบัวอีมาฝากพี่ทุกคนนะครับ
ก็คงจะต่อด้วยพิธีแซงครับเรียนเชิญ
ก็จะมีบรรยากาศไม่ว่าจะเป็นการเส้นขู่ตาเนาะเส้นปู่ย่าตายายแล้วก็
ท่าน ผู้นำพิธีแซนนะครับ
จะมีพวกขนมข้าวต้มนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ชาวบ้านนะครับเอามาทำร่วมกัน
คุณตาบุญเพชร อโรคาแล้วก็ ท่านผู้หลักผู้ใหญ่
จุดนี้กินฟรีใช่ไหมครับเนี่ย
ทีมงานของท่านนะครับที่
ท่านได้เลยแมนบออ๋อจุดนี้กินฟรี
จัดพิธีแซง ให้เป็นที่เรียบร้อยหลังจากนั้นก็จะได้ชมการแสดงของนักเรียนต่อไป
ปกติเขาจัดกันทุกปีใช่ไหมครับ จัดทุกปี ปีนี้จัดใหญ่กว่าทุกปีไหมหรือว่า ใหญ่ทุกปีท่านนายอำเภอจะมาเปิดงานตลอดเลยใช่ไหมอ๋อนะครับ ก็ฝากคนเบาน้ำกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับชุมพลบุรีทันข่าวเพจคนบ้านเฮาครับผมเนาะฝากในเด้อนะครับเพจคนบ้านเรานี่แหละ เดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศนะครับก็มีน้องๆนะครับวิสหน่อยน้องๆหนูก็จะขึ้นลำเนาะ นะครับ นะครับผมก็อย่างที่บอกเนาะปีหนึ่งก็มีกันครั้งหนึ่งครับประเพณีแซนโกนตานะครับก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับไม่ว่าจะเป็น
ครับก็
พ่อค้าประชาชนแล้วก็ชาวบ้านนะมาร่วมกัน
เรียนเชิญ หัวหน้าฝ่ายพิธีการเรียนเชิญครับ
นะครับผม อันนี้ก็เป็นน้องๆอันนี้เขาเรียกอะไรครับนี่ อันนี้เขาเรียกยังลูกเขาเรียกอะไรครับนี่ อันนี้ ยังก็ เครื่องเส้นอ๋อเครื่องเส้นไอเครื่องเส้นปูตายายนี่แม่นบ่
ครับ ต่อไปก็จะมีการ
โอ้เนี่ยดู นี่ลูกหลานผู้ใดเบิ่งได้ครับนี่โอ้มีแต่คนเป็นตาหักเป็นตาแพง
เส้นไหว้นางรำ ก็เตรียมอยู่ด้วยนะครับเพราะว่า ก่อนพิธีนั้นเราก็จะมีความทำความเคารพ กับต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเรานะครับ ก็เชิญท่านนายอำเภอด้วยครับอาจจะแดดหนึ่งครับ
มันฮอดลูกมันฮอดขอ
แต่ก็ยังดีกว่าฝนนะครับ
ยืนเรียงแถวกันดีๆบ้างหันเลยบ่ครับลูกขอถ่ายรูปหน่อยนึงลูก
สักนิดหนึ่ง
ยืนเรียงแถวกันดีๆนะ ปีหน้าเราครับแป๊บนะครับ อ่ะโอเคจ้า อันนี้นี่จะไปที่ไหน เอาไปรำถวาย
เดี๋ยวคงยังไม่จ่ายนะครับ
ไอศาลหลักเมืองนี่บ่
เราเตรียม
นะครับ อยู่โรงเรียนไหนลูกอยู่โรงเรียนไหนครับ เป็นโรงเรียนมหาลัยหรือว่าเป็นอะไรเป็นได้อะไรเขาเรียกอะไรนะ เป็นเขาเรียกโรงเรียนหน่อยโรงเรียนใหญ่ไหม <laughs> ใส่คำโปรตึก มัธยมบ่
ครับก็เป็นวันสำคัญ
มัธยมใช่ไหมอ๋อขยายโอกาสมัธยมบ้านยางบัวอี
ของ ชุมชนเรานะครับก็เดี๋ยวจุดธูปเทียนก่อนนะครับ ก่อนจะเริ่มพิธี
นี่ก็จะมีการรำบวงสรวงเนาะก็ฝากพี่ทุกคนแล้วกันเนาะกดไลค์กดแชร์ให้ผมนิดนึง นะครับก็มีท่านนายอำเภอนะครับท่านนายอำเภอท่านมาด้วยแล้วก็ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองบัวก็มาด้วยแล้วก็พ่อค้าประชาชนนะครับที่มากันเยอะเลยวันนี้ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศ
ครับก่อนจะ
สร้างความอบอุ่นความสามัคคีในกลุ่มชุมชนของชาวบ้านเนาะ
ทำพิธีก็จะมีการจุดธูปเทียน ไหว้
แดดสมหอนแล้วบาด
บูชาพระรัตนตรัยก่อนนะครับ แล้วก็ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อไปตามลำดับนะครับ ตอนนี้ก็อาจจะแดด กล้าหน่อยแก่หน่อยนะครับ 10 โมงนะครับ ก็คงจะใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่ ครับ การชุมนุมเทวดานั้นก็